วันนี้ที่เกาะเกร็ดจะมีอะไรบ้างแล้วเราจะไปเที่ยวแบบลดโลกร้อนยังไงนะคะ วันนี้ออมจะพาไปค่ะ ไปกัน
สวัสดีค่ะ ออมจากวันมอร์ลิงค่ะ วันนี้นะคะออมก็จะพาทุกคนไปเที่ยวเกาะเกร็ดกันนะคะ แต่ว่าเราก็จะมาแชร์ trick ด้วยเหมือนกันค่ะ ว่าเราจะไปเที่ยวแบบลดโลกร้อนยังไงนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ แต่ว่าออมขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ ทุกคนยังไม่อาบน้ำเลยค่ะ ไว้เจอกันค่ะบ๊าย
โอเคค่ะ ออมก็แต่งตัวเรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะ วันนี้ที่เกาะเกร็ดจะมีอะไรบ้างแล้วเราจะไปเที่ยวแบบลดโลกร้อนยังไงนะคะ วันนี้ออมจะพาไปค่ะ ไปกัน
เดี๋ยวเรามาแวะกินข้าวเอาแรงก่อนนะคะ แล้วค่อยไปเดินเที่ยวเล่นกันเนาะ วันนี้ก็กินก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ออมกำลังจะพาทุกคนนะคะ ไปปั้นดินเผากันเป็น activity นะคะ ที่ทุกคนที่มาเกาะเกร็ดเนี่ยห้ามพลาดเลยนะคะ จะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ แน่นี่นะคะก็คือดินเผาที่ออมปั้นเองเป็นไงสวยไหมคะ
หลังจากที่ปั้นดินเผาเสร็จแล้วนะทุกคนเราก็มาพักที่ร้านคาเฟ่เนาะที่จริงเกาะเกร็ดอะคาเฟ่เยอะมากๆเลย แต่วันนี้เรากินไอติมแก้ร้อนกันนะคะ ก็เลยมาที่คาเฟ่ที่เขาขายไอติมกันเนาะ มันติดริมน้ำด้วยนะทุกคนมันก็จะเป็นแบบคาเฟ่เล็กๆ ทุกคนมาตามกันได้นะเดี๋ยวออมจะแปะร้านไว้ให้นะคะ นี่บรรยากาศร้านก็จะเป็นอย่างนี้เลยทุกคนเล็กๆน่ารักเนาะแต่ว่าชิลมากเห็นวิวด้วยนะ แล้วออมนะคะก็เอาแก้วน้ำส่วนตัวมาด้วยเนาะนอกจากเย็นสดชื่นแล้วเนี่ยเวลาเราหิวใช่ป่ะเราก็กินได้ทุกเมื่อเลยทุกคนแถมยังไม่ต้องแวะซื้อแบบน้ำเนาะที่มันเป็นขวดพลาสติกเล็กๆใช่ไหมเราก็สามารถลดโลกร้อนด้วยการมาเที่ยวได้ค่ะทุกคน ค่ะทุกคนนะคะก็จะเห็นว่าออมเนี่ยใช้รถสาธารณะนะคะ ในการไปเที่ยวตลอดเลย เพียงแค่ให้เราเดินนะคะมากขึ้น ขึ้นรถสาธารณะมากขึ้นเนี่ยก็สามารถช่วยลดโลกร้อนได้แล้วนะคะ ทุกคน นอกจากนี้นะคะเกาะเกร็ดเนี่ยก็มีสถานที่เที่ยวแล้วก็คาเฟ่มากมายเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากไปทำ activity นะคะ หรือว่าไปถ่ายรูปชิคๆเนี่ยก็สามารถไปตามออมกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวออมนะคะจะขึ้นรูปนะคะ บางส่วนที่ออมไปถ่ายมานะคะเผื่อทุกคนเนี่ยอยากไปถ่ายตามบ้างค่ะ วันนี้นะคะออมก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกับเที่ยวกับออม EP หน้าจะไปที่ไหนมาชมกันได้นะคะ บ๊ายบาย
บริษัท วันมอร์ลิงค์ จำกัด รับกำจัดกากอุตสาหกรรม และให้บริการขนส่งกากอุตสาหกรรมทุกประเภท มีมาตรฐานบริการถูกต้องตามกฎหมาย มีคุณภาพและใส่ใจงานบริการ One Stop Solution คุยที่เดียว การันตีจบทุกงาน เลือกวันมอร์ลิงค์ค่ะ